นี่คือความน่ากลัวของน้องซาตินครับ เพราะวันนี้ผมจะมาทดสอบความเร็วสูงสุดของซาตินให้ดูกันนะครับ มารุ้นกันว่าจะถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จี ไหมนะครับ สาเหตุที่ผมต้องทดสอบในครั้งนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านั้นน้องซาตินทำความเร็วได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จี พี เอส นะครับ มันมีข้อกล่าวหาว่าน้องซาตินดูดลมบิ๊กไบค์บ้าง วิ่งลงเนินบ้าง แต่ในวันนี้ครับผมจะมาทดสอบที่สนามแข่งวังน้อยสปีดเวย์นะครับ วิ่งกันระยะทาง หนึ่งพัน เมตรนะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องซาตินด้วยนะครับ
อยู่ที่สนามวังน้อยอเวนิว หนึ่งพันหกร้อยเก้า เมตร ระยะทางของ track เราจะวิ่งแค่ หนึ่งพัน เมตรพอ โอเคไหม แล้วก็จะมาดูกัน มันจะถึงไหมวะเนี่ยพันเมตรเนี่ย
ถึงถึงถึง
ถึงนะ ทรงเนี้ยทรงนี้ขี่ได้นะ เออได้ดี
เอ่อ สู้ได้สู้ได้
ครั้งที่แล้วที่ว่า หนึ่งร้อยห้าแปดห้าเก้า อ่ะ เราวิ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
ใช่พันห้า
แต่ครั้งนี้เราจะย่นระยะเข้ามา ใครที่พิมพ์มาก่อน หนึ่งชั่วโมง ดูนาทีเท่าไหร่นะครับ ดูคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆนะครับ ก็ขอแค่แบบว่ามาก่อนหนึ่งชั่วโมงจริงๆ ลงคลิปไปแล้วภายในหนึ่งชั่วโมง คุณจะได้สติกเกอร์นี้
แกไม่รอดแน่
แล้วก็ ทู ที Motorbike แจกจริงครับ รับรองได้อย่างแน่นอนนะฮะ เอาไปเลย อ่ะสองใบ
ขอบคุณมากครับพี่
มาก่อนหนึ่งชั่วโมงนะ
อุ้ยผมมือสั่นนะพี่ผมไม่เคยได้มาเลยจริงผมเม้นมาแบบสามรอบแล้วอ่ะ
เฉียเลย วันนี้ผมพร้อมแล้วนะครับ ที่ทดสอบ top speed ของน้องซาตินนะครับ หรือทรงเชง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี บอกเลยว่าตอนนี้ทุกคนรอดูอยู่นะครับ สถิติเก่าเราทำได้เท่าไหร่วะ
ร้อยห้าสิบแปด
เที่ยงขี่ใช่ไหม
ใช่จี
จากจี
พี เอส GoPro
พี เอสจี พี เอส GoPro
ใช่ถ้าโทรศัพท์ก็ห้าเก้า
เขาบอกว่า จี พี เอส GoPro มันแม่นไหมแม่นนะ
แม่น
แล้วก็แข็งมาก
แข็งด้วย
ซึ่งไม่ต่างจาก Q-Star ใช่ไหม Q-Star อาจจะประมาณมากกว่า
ใช่
GoPro ประมาณสักหนึ่งหรือสองเท่าที่ทดสอบมากันนะถือว่าวันนี้ตั้งใจนะเราจะไม่ทดสอบที่อื่นนะครับเราจะทดสอบในสนามนะครับตอนนี้อยู่ที่สนามวังน้อยอเวนิว
ใช่ใช่
หนึ่งพันหกร้อยเก้า เมตร ระยะทางของ track เราจะวิ่งแค่ หนึ่งพัน เมตรพอโอเคไหมแล้วก็จะมาดูกันมันจะถึงไหมวะเนี่ยพันเมตรเนี่ย
ถึงถึงถึง
ถึงนะทรงเนี้ยทรงนี้ขี่ได้นะเออได้ดี
เอ่อ สู้ได้สู้ได้
ครั้งที่แล้วที่ว่า หนึ่งร้อยห้าแปดห้าเก้า อ่ะเราวิ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
ใช่พันห้า
แต่ครั้งนี้เราจะย่นระยะเข้ามา
ย่นระยะเข้ามา
แล้วก็มาดูว่า top speed ที่แท้จริงของน้องซาตินมันจะเท่าไหร่ ตามนี้เลยน้องซาตินนะฮะกับน้องมะหงกรุณาแยกให้ดี แต่น้องมะหงตอนนี้กำลังทำการ service ใหญ่อยู่ นี่ก็เหลือแค่ซาตินแค่คันเดียวนะครับ พามาวังน้อย <sighs> ลุ้นว่ะ อืม งั้นเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการเลยดีไหมไปดูกันเลยครับว่าน้องซาตินจะวิ่งได้เท่าไหร่สำหรับในวันนี้ หนึ่งพัน เมตร จัดให้อย่างแน่นอน แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
เรามาลุ้นกันนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมว่าเอาสักแบบเกือบร้อยเจ็ดสิบผมว่ากำลังโอเคนะถ้ามันได้นะตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเราลุ้นมากๆนะครับต้องฟังจากปากทองดีคนตกปลานะ
เราทำร้อยหกห้าในพันเมตรได้แล้ว
ไอ้นะ
ร้อยหกสิบห้าในระยะทางหนึ่งพันเมตรได้แล้ว
ใช่เหรอ
เราทำได้แล้วครับ
จริงปะเนี่ย
ทำได้แล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ดู
ไหนบอกว่าไหนบอกพี่ตอนแรกตอนแรกพี่ตั้งเป้าไว้ว่าร้อยเจ็ดสิบ มันยากไหมอะ ขึ้นหน้าจอให้ดูเลยขึ้นหน้าจอให้ดูอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนถ่ายให้ดูก่อนเดี๋ยวหาว่าโม
นี่ ร้อยหกสิบห้า
อ่ะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ได้ชัดอ่ะประมาณนี้ใช่ไหมตามตามหน้าจอนะอ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึง
อ่าใช่
โอเคหนึ่งหกห้าหนึ่งหกห้าเท่าไหร่ ตอนแรกพี่ตั้งตอนแรกพี่คุยกับตัวเองแล้วก็คุยกับคนดูแหละว่าในกล้องมันน่าจะร้อยร้อยเจ็ดแต่หกห้าก็ไม่แย่ใช่ไหม
ร้อยเจ็ดสิบนี่ในพันเมตรนี่เราเอาอันดับหนึ่งลงพันเมตรได้เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะมันแรงมาก
เวรแล้วกูโอเคโอเคลูกห้าสามนะ
ใช่ลูกห้าสาม
เอ่อนี่ปะเกนก็ใช่ไหมเขาเรียกร่างร่างเดิมไม่มีชักกันเนาะ
ใช่
เออ นี่นะครับเครื่องนี้นะฮะอันนี้อัปเกรดเป็นห้าสามนะครับต้องยอมรับว่าห้าสามแล้วก็ใช้กล่อง เอส สี่ โอ้คุณพระคุณเจ้าคุณตื่นเต้นว่ะ
ร้อยหกห้าอ่ะให้ชัด
โอ้เชียด อ่ะ ชัดไหม
แคปตรงนี้ไว้ เออระยะทางใช่ไหม
เออ
มันพันหก
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเท่าไหร่
มัน เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะระยะทางอ่ะมันพันหกไปกลับเท่ากับสามกิโลใช่ไหม
อธิบายเลย เออ ใช่
นี่ สามจุดสาม
อ๋อใช้ระยะทางสามสาม
สามใช่เดี๋ยวหาว่าเราวิ่งเอ้ยพันเจ็ดหรือเปล่าพัน
มา
แปดหรือเปล่า
สนามมันสุดแค่หนึ่งหกศูนย์เก้านะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้า เมตรแค่นั้นเอง แล้วตอนนี้ผมก็ทำดีได้ทำสถิติใหม่ให้กับน้องซาตินนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้าในระยะหนึ่งพันเมตร
มีคนเขาบอกว่าวันนั้นที่เราคลิปเก่าอ่ะที่ว่าแจ้งเกิดของมันอ่ะที่วิ่งหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอ่ะเขาบอกว่าได้ลงบิ๊กไบค์ จริงปะ
ได้ลมบิ๊กไบค์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่รู้ว่าสนามเนี้ย
คิด คิดว่าเกี่ยวไหม อ่า
ไม่มีลมอะไรเลยลมดันตูดก็ไม่มีเพราะว่าเขาให้วิ่งได้แค่คันละคันเดียว
คันเดียว คันละลันเพราะว่า
ใช่คันละลัน
ทางมันแคบตามที่ทุกคนเห็นในกล้อง
ใช่
GoPro นะฮะก็คือง่ายๆก็ตามนี้เลยนะครับก็ไม่รู้จะอ้างอะไรแล้วนะฮะก็เต็มที่แล้วครับผมสองคนทำกันเต็มที่แล้วไม่เป็นไรนะน้องนะ
โอเคพี่
โพไซดอน
เอ้ย
ไป
ยิงเหรอ
ไป
แกไม่รอดแน่